พี่นิวก็เลยชมเพื่อนไปว่าเพื่อนเราน่ารักจังเลย cute มากเลยอ่ะหน้าตาดูแบบเราชอบหน้าเธอนะแล้วเพื่อนก็บอกมาว่า you too นะคะเราเหมือนกัน <laughs> ก็แต่งตัวเหมือนกันสักขนาดนี้จะไม่น่ารักเหมือนกันได้ยังไง สวัสดีทุกคนเลยวันนี้เราจะมาเล่นแมปตามหา anya กันนะคะหลังจากที่ครั้งที่แล้วเราพา anya นะคะไปเล่นแมปกระโดด obby แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาตามหา anya ทำไมต้องมาตามหาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปเล่นกันเลยค่ะทะแดนตอนนี้เราก็อยู่ใน map แล้วนี่ map ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยและตอนนี้นะคะพี่นิวก็ได้แต่งตัวเป็น anya ไว้รู้สึกเหมือนกับว่า ใน map นะคะมันมีเครื่องแต่งกายให้เราเนี่ยแต่งเป็น anya ด้วยนะลองกดดูเสื้อ anya ก่อนนะคะ พอพี่นิวกดปุ๊บอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมันบอกว่าเสื้อตัวนี้ต้องจ่าย100 Robux ถึงจะใส่เข้าไปได้มาดูผมกันเอาผมก็ต้องซื้อเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะจะบอกว่าไอ้ที่เป็นจุกดำๆอยู่ตรงผม anya ก็50 Robux แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นทรงผมนี่ก็120 Robux เอ้าตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะให้เราฟรีๆรู้สึกว่าเราจะมาเจอ anya ตัวแรกแล้วนะคะแทบไม่ต้องหาเลยนี่มายืนแบบว่าชู2นิ้วอยู่ตรงกลางสะพานจัดไป ฮะ อะใช่หรือเปล่าอ่ะก็ต้องใช่แหละก็เนี่ยแหละ anya นะทุกคนแต่ทำไมมันไม่ขึ้นว่าเราเจอ2ตัวแล้วล่ะมันยังเป็น1ตัวอยู่เลยอ่ะอุ๊ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเอายอนี่นายอมายืนตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าฟึบ ไปจ้านี่ไงเจออีกแล้วหนึ่ง anya ตัวหนึ่งฟึบจับดิจับจับแล้วนะคะเอาเดี๋ยวนะนี่มัน error หรือเปล่าเนี่ยแล้วเหมือนกับว่า anya ตัวนี้ชี้เข้าไปในนั้นนะคะว่าในนั้นก็มีฉันอีกคนนึงโอเคได้เลยเข้าไปกันนะคะเจอแล้วทุกคนนี่ในนี้ก็มี anya อีกตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็น anya เวอร์ชั่นเหมือนไปโกรธใครมาก็ไม่รู้อะเอาจัดไปดิคะทุกคนเจออีกแล้วนะคะถ้าเกิดเราเจอสำเร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะแต่ว่าไอ้เลขตรงเนี้ยมันก็ไม่อัปเดตให้เราเลยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอมากดตรงนี้ดูก่อนนะคะพอพี่นิวมากดดูนะทุกคนก็ปรากฏว่าอะเดี๋ยวนะอ๋อถ้าเกิดเราเจอตัวไหนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพื้นเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนเราไม่เจอพื้นมันก็จะเป็นสีใสโอเคโอเคได้เลยแล้วเราก็ไปหาต่อไปทุกคนฮึบต้องกระโดดไปบนก้อนเมฆนะคะเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าตรงนั้นมีอีกตัวนึง anya ตกเลยอุ้ยทุกคนพอเราตายอ่ะแล้วพอเรามาเกิดใหม่อ่ะตรงนี้มันขึ้นให้นะคะแต่ประเด็นคือทำไม anya เพิ่มมาเป็น34ตัวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวตกลงมีกี่ตัวกันแน่นี่ anya เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะคืองงแล้วแสดงว่ามี 3-4 ตัวเลยเหรออ่ะปึ๊บฮึบโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ธรรมดาเด้อล่ะนั่นไง anya ฮึบเอ้ยฉันเจอเธอแล้ว anya ใส่หมวกน่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะมาดูกันนะนี่เลยก็จะเป็น anya ใส่หมวกอันนี้นะคะทุกคนก็จะกลายเป็นพื้นสีขาวแล้วรู้สึกว่ามันมีให้เรากระโดดไปต่อนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองแบบว่ากระโดดไปต่อแล้วกันนะเผื่อแบบเราไปเจอ anya ซ่อนอยู่ตรงนั้น ไปค่ะมีปะเนี่ย อุ้ยดูเพื่อนเรา ไปตรงนู้นเลยอะเดี๋ยวนะมันจะซ่อนลึกขนาดนั้นเลยเหรอฮะคือมันโอเคใช่ไหมเนี่ย มันจะมีซ่อนอยู่ใช่ไหมเราอุตส่าห์กระโดดไปแล้วเนี่ยพื้นก็แคบมากโอเคเราก็ไปแล้วกันนะเผื่อเราจะได้เจอ anya อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะก็มาแบบมั่วๆนะไปจ้ะเอ้ยมีจริงด้วยทุกคนนั่นไงยืนตรงนั้น ดีนะที่มาเดี๋ยวนะ อย่าตกก็พอนะอย่าตกขอร้องขอร้องว่าอย่าตกไปยังไงไม่ให้ตกล่ะ ฮึบเอ้ยได้อยู่โอ้ยตื่นเต้นมากกลัวตกเอ้ยอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยยะวู้ฮู้เจอแล้วนะคะจะเป็นร่าง anya ยืนเท้าเอวนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะจะบอกว่าร่างนี้ตัวเท่าเราเลยอะน่ารักมากถ้าเกิดเราจะกลับไปนี่คือเราต้องยอมตายดีกว่ามั้งอะยอมตายดีกว่าทุกคนนะพอเมื่อกี้เราตายแล้วก็มาเกิดใหม่อีกรอบนึงตรงนี้มันก็จะอัปเดตเป็น6แล้วนะคะแล้วตรงนี้ก็กลายเป็น17โอเคค่ะสรุปมี17ตัวเนาะแล้วเมื่อกี้3-4มาได้ไง <laughs> งงมากเลยอาจจะบั๊กก็ได้นะคะรู้สึกว่าด้านบนนั้นนะคะก็มี anya อีกนะคะไปค่ะ ไปค่ะ อุ๊ยเอ้ยจะ โหยืนได้ไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เราไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นไม้นี่ทำไมเรายืนได้ anya ช่างมีพลังวิเศษเหลือเกินฟึบเรียบร้อยนะคะเจอแล้วเป็น anya หน้าตาแบบฟินๆนะคะแต่รู้สึกว่าบ้านที่อยู่บนก้อนเมฆเนี่ยน่าจะมี anya ซ่อนอยู่นะทุกคนงั้นเรานะไปตามหา anya บนนี้กันฟึบ บนก้อนเมฆเลยนะเข้าไปค่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อประตูเปิดได้เอ้ย น่ารักมากเลยอะ anya ใส่หมวกซันตาคลอสนี่แล้วก็ถือถุงของขวัญด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะเป็น anya เวอร์ชันสะ อ้าว มาไหนเนี่ยเดี๋ยวคือเมื่อกี้นะเราเจอ anya ซานตาคลอสนะคะแล้วมันก็พาเราวาร์ปมาตรงนี้เลยไปค่ะก็เหมือนกับว่ามีกับดักเป็นเลเซอร์นะก็อย่าไปโดนแล้วกันล่ะเฮ้ยนั่นไงเพื่อนเราโดนแล้วก็ตุยไปแล้วงั้นเราก็ไปกันต่อนะคะก็พยายามอยากจะไปโดนสีแดงนะไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเริ่มใหม่แน่เลยอะไปค่ะอุ้ยเจอแล้ว anya เป็น anya หน้าตาแบบว่า anya ทำหน้าอะไรอะไปเลยค่ะเจอแล้วยูฮูตอนนี้เราเจอ anya 9ตัวแล้วนะรู้สึกว่าเราต้องเดินเข้าไปในนี้นะฟ้าไปเลยจ้าเอาไปดิ ไปดิจ๊ะเอาไม่ไปโอเค teleport teleport นะคะต้อง teleport ออกไปฟึบเรียบร้อยนะคะนี่เลยแล้วเราก็จะกลับมาอยู่บ้านที่เป็นบนเมฆอะต่อไปเรามาหาฝั่งนี้บ้างดีกว่านะตอนนี้เราเจอแค่9ตัวเองนะเหลือตั้งหลายตัวแน่อุ๊ยแต่ก็รู้สึกว่าเห็นยืนโดดๆตรงนู้นเลยอะโอ้โหยืนเด่นขนาดนั้นไม่เห็นก็บ้าแล้วเราก็เดินไปหา anya เลยนะคะเดี๋ยวนะนี่มัน anya เวอร์ชันอะไรเนี่ยนี่มันหน้าเดอะร็อกนี่ <laughs> ทำไมก้อนหินหน้าเป็นเดอะร็อกแล้วนั่น anya หน้าอะไรหน้าแบบไหนหน้าเป็นลิงเหรอทำไมทำกับ anya แบบนี้ไม่ได้นะแล้วตอนนี้เราก็เจอ anya 10ตัวแล้วนะเป็น anya หน้าลิงแล้วเดินต่อไปนิดนึงก็เจอกับ anya นะคะอยู่ตรงขอนไม้อย่างน่ารักอุ๊ย anya ขี่น้องหมาด้วยไปจ้านี่ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เจอ anya 11ตัวแล้วโอ้โหทุกคนอันนั้นมันยอนี่นาทำไมยอตัวใหญ่ขนาดนั้นล่ะนั่นแล้วเราจะไปตรงนู้นได้ยังไงอะตรงนี้ดูเหมือนกับว่ามีก้อนเมฆให้เราทำการกระโดดขึ้นไปนะอ่ะเดี๋ยวลองกระโดดขึ้นไปดูกันนะคะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมก้อนเมฆมันวางถี่ขนาดนี้ปึ๊บไปจ้าแต่ก็กลัวร่วงไงกลัวร่วงอะถ้าเกิดร่วงปุ๊บนี่โดดใหม่เลยอ่ะตอนนี้นะคะเราก็กระโดดขึ้นมาแล้วนี่ค่ะ anya อยู่บนยอดไม้ยอดต้นไม้ไปค่ะเจอแล้วนะคะเป็น anya เวอร์ชั่นง่วงนอนแล้วเราก็เจออีกแล้วไปค่ะต้องกระโดดมาบนก้อนเมฆนะถึงจะเจอนี่เลยบนหัวเราก็จะเห็นว่าเจอแล้วทั้งหมด12ตัวนะ เยี่ยมเลยนะอุ้ยตกใจเจอ anya เหมือนกันหวัดดีจ้า anya anya มาเจอ anya อุ้ยจะบอกว่าเพื่อนเรานี่ใส่หน้าตามาเหมือนมากเลยอะเดี๋ยวนะตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนแล้วอย่าบอกนะว่าต้อง teleport เข้าไปในนี้เหรอเข้าประตูนี้ไปงั้นเหรอเอาลองดูนะกลายเป็นว่ามาเข้าคนละ map เลยนะคะไม่ใช่ <laughs> นี่เรามาอยู่ map อื่นแล้วนะคะมันคนละ map กันแล้วทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่ map เดิมแล้วนะโอเคอุ้ยเดี๋ยวนะ anya เพื่อนเราคือแบบแต่งเหมือนเราเด๊ะๆเลยนะคะแต่ว่าหน้าไม่เหมือนนะอันนี้เป็น anya เวอร์ชันเวอร์ชันอะไรอะเวอร์ชันแบบว่าฟินมากเลยอะดูดิแต่งเหมือนเด๊ะๆเลยกับฝาแฝดเลยนะคะ item เหมือนกันทุกอย่างเลยอะยกเว้นหน้าตา <laughs> พี่นิวก็เลยชมเพื่อนไปว่าเพื่อนเราน่ารักจังเลย cute มากเลยอะหน้าตาดูแบบเราชอบหน้าเธอนะแล้วเพื่อนก็บอกมาว่า you too นะคะเราเหมือนกัน <laughs> ก็แต่งตัวเหมือนกันสักขนาดนี้จะไม่น่ารักเหมือนกันได้ยังไงหรือว่าอยู่ในน้ำเอาลงไปหาในน้ำดูนะทุกคนนะอุ้ยลืมไปว่ามีในน้ำอีกเอ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเจอเหรอเจออีกแล้วทุกคนใช่ไหมใช่ดิเจออีกแล้วหนึ่งนะคะนี่อุ้ยเป็น anya หน้าตาเหมือนเพื่อนคนเมื่อกี้เลยอะแล้วคราวนี้พี่นิวก็มาถามเพื่อนคนที่แต่งเป็น anya เหมือนกันนะคะว่าเราหาไม่เจอเธอรู้ป่ะว่าเราต้องไปหาอีก4ตัวที่ไหนอะแล้วเพื่อนก็พาเราโดดลงน้ำไปนะคะอ่ะในนี้เราเห็นแล้วในนี้เรารู้แล้วว่ามีเนี่ยตัวนี้อ้าว anya กับ anya มาเจอกันแล้วตอนนี้แล้วเพื่อนก็พาเราดำน้ำมาตรงนี้นะไปไหนดำไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว <laughs> นี่เรามาตามเธอนะ anya แล้วเพื่อนเราก็บอกว่าให้ดูเฮ้ยเอ้ยมันเข้าไปได้ เฮ้ยมันเข้ามาได้เข้ามาในนี้ได้ว้าวขอบคุณมากเลยอ่ะอุ้ยน่ารักที่สุดแล้วก็มาเจอกับanya น่าตกใจนะคะจัดไปเลยจ้า เย้ เจอแล้วขอบคุณมากๆเลยโอ้โหขอบคุณanya ที่พาanya มาหาanya นะแล้วตอนนี้เราก็เจอทั้งหมด14ตัวอ่ะเฮ้ยข้างล่างอ๋อนี่ไงทุกคนเจออีกแล้วนี่มันบอกว่าให้เราลงไปด้านล่างโอเคเพื่อนคนนี้บอกเรานะคะฮึบเจอแล้วนะทุกคนนั่นไงโอ้โห มาซ่อนอยู่ด้านล่างเลยเหรอ เอาดีๆนี่ค่ะมีอยู่ด้านล่างนะคะฮึบเอ้าเดี๋ยวโดดพลาดไปค่ะครั้งนี้ห้ามพลาดนะห้ามพลาดเด็ดขาด ฮึบ เอ้ยได้แล้วเย้ เป็นanya หน้าแบบเขินอายนะคะอุ้ยanya หน้านี้น่ารักมากตอนนี้เราเจอanya ทั้งหมด15ตัวแล้วหรือว่าเราต้องเข้าไปหาในเขาวงกตอีกรอบหนึ่งทุกคนอาจจะเป็นไปได้นะในเขาวงกตนี้อาจจะมีanya ซ่อนอยู่ก็เป็นได้มีอีกไหมนะมีอีกหรือเปล่าตอนนี้เราหาจนตาลายไปหมดแล้วมีแค่17ตัวนี่คือหาอย่างนานนะทุกคนเฮ้ยทุกคนเดินมาเจอเฉยนี่ไง ตัวที่16อุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลยอะจัดไปจ้านี่ค่ะเหมือนกับว่าเป็นanya ที่กำลังจะทำความสะอาดนะคะตอนนี้เราเจอanya 16ตัวแล้วงั้นก็แปลว่าในเขาวงกตนี่มีanya ซ่อนอยู่2ตัวด้วยกันนะคะเฮ้ยเดินมาเจออีกตัวหนึ่งเฮ้ยครบแล้วทุกคนนี่เป็นanya หน้าแบบนี้เย้เจอครบแล้วนะคะ17ตัวแล้วมีตะเกียงด้วยตะเกียงหยิบได้ไหมยังหยิบไม่ได้และแล้วเราก็เจอanya ครบทั้งหมด17ตัวนะคะมาดูตรงรายการกันนะนี่เราก็สามารถคลิกให้เป็นพื้นสีขาวได้หมดทุกอันแล้วนะคะนี่เห็นป่ะทุกคนนี่คลิกได้หมดเลยแปลว่าเราเจอanya ครบทุกตัวแล้วนะนี่เราจะเห็นว่าบนหัวเรานะเราเจอครบทั้งหมด17ตัวแล้วนะคะนี่ค่ะ 17/17 แสดงว่ามันก็น่ามีทั้งหมด17ตัวแหละถ้าเกิดในอนาคตแบบมีการอัปเดตเนี่ยหาประมาณ50ตัวคงหาจนตาลายเลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บงั้นเราลองเข้าประตูนี้ไปอีกรอบนึงแล้วกันนะอุ๊ยเดี๋ยวพอเรา teleport มาอีกรอบนึงเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมเราเหมือนกับว่าเราอยู่ตรงห้อง backroom เลยล่ะเอ้า ก็นี่anya เอาเฮ้ยเดี๋ยวมาอยู่ตรงห้อง backroom เฉยเลยเอายังไงเนี่ยเฮ้ยลองออกไปก่อนนะออกไปจากประตูอุ้ยทำไมanya มาอยู่ใน backroom แบบนี้ล่ะเนี่ยเดี๋ยวว้าย ว้ายว้ายเลยว้ายanya อย่าทำอะไรโอ้เราก็เป็นanya เหมือนกันนะอย่ามาทำอะไรเราเลยอุ้ย